สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่ได้ยินกันบ่อยมาก ๆ เลยนะคะคำว่าคน toxic เนี่ยค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ ได้ยินบ่อยจริง ๆ แต่เอ่อพฤติกรรมแบบไหนกันแน่คะที่เราจะเรียกว่ามัน toxic
ครับ
แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะรู้ทันหรือว่ารับมือยังไงดี ไม่ให้เราเองกลายเป็นคนแบบนั้น หรือว่าต้องไปเจอคนแบบนั้นนะคะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยนะคะ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาทั้งบทความแบบสำรวจ แล้วก็แนวคิดทางจิตวิทยาค่ะ
ครับ ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากจากข้อมูลที่เราดูกันมานะครับ คือบ่อยครั้งเลย ความเป็นพิษเนี่ยมันไม่ได้มาจากคนอื่นอย่างเดียวนะ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่มันมาจากเอ่อตัวเราเองนี่แหละ ที่อาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่มันเป็นพิษต่อตัวเอง โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ครับ
โห อันนี้น่าคิดมากค่ะ ที่ว่าเราอาจจะ toxic กับตัวเอง
ใช่ครับ แล้วมันส่งผลกระทบต่อจิตใจเราอารมณ์เราลึกกว่าที่เราคิดอีกนะครับ
แล้วพฤติกรรมที่ว่าเนี่ยค่ะ พอยกตัวอย่างได้ไหมคะ จากข้อมูลที่เรามี
ได้เลยครับ ก็อย่างเช่นการที่เราเอ่อแคร์สายตาคนอื่นมากไป
อ๋อค่ะ
ครับ จนแบบว่าเสียความเป็นตัวเองไปเลย หรือว่าการไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนไม่กล้าปฏิเสธ
เข้าใจเลยค่ะ หรือบางทีก็แบกความรู้สึกคนอื่นไว้หมดเลย
ใช่ครับ แบกความสุขคนอื่น หรือการยอมรับในสิ่งที่จริง ๆ เราควรได้ดีกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ การงาน การเงิน
อืม จริงค่ะ แล้วก็มีการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอีก
อันนี้เจอบ่อยมาก โดยเฉพาะในยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยครับ
ใช่เลยค่ะ เห็นด้วยเลย แล้วก็มีเรื่องไม่กล้าแสดงความเห็น ไม่ยืนหยัดเพื่อตัวเอง ปล่อยให้คนอื่นเอาเปรียบ
ครับ หรือแม้แต่การละเลยดูแลร่างกายตัวเอง รู้สึกผิดเวลาได้พักผ่อน
โห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ พฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนว่าเอ่อเราอาจจะขาดสิ่งที่เรียกว่าการตระหนักรู้ในตนเอง หรือ self awareness นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีการเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำด้วย ซึ่งประเด็นคือ พอมันเป็นแบบนี้มันไม่ใช่แค่เราไม่มีความสุขนะครับ
ค่ะ แล้วมันยังไงต่อคะ
มันอาจจะเป็นเหมือนเชื้อเพลิงโดยตรงเลยที่ทำให้เราเผลอไปแสดงพฤติกรรม toxic ใส่คนอื่นโดยไม่รู้ตัว
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คือมันเชื่อมกันจากข้างในสู่ข้างนอก
ถูกต้องครับ พอเราข้างในไม่มั่นคงก็อาจจะแสดงออกมาเป็นการชอบควบคุม บงการ ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางอย่างที่ข้อมูลบอก
เข้าใจแล้วค่ะ หรือพวกที่ไม่เคยผิดเลย ชอบโทษคนอื่นตลอด
ใช่เลยครับ อันนั้นก็ชัดเจน หรือพวกชอบตัดสินวิจารณ์คนอื่นในแง่ลบตลอดเวลา
พวกเจ้าอารมณ์ด้วยไหมคะ
อันนั้นก็ใช่ครับ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ หรือพวกชอบนินทา พูดจาให้คนอื่นเสียหาย มองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา
ฟังดูแล้วบรรยากาศรอบตัวคงแย่มากๆเลยนะคะ ถ้าเจอคนแบบนี้
แย่มากครับ สร้างความเครียดความทุกข์ให้คนรอบข้างได้ง่าย ๆ เลย
โอเคค่ะ พอเราเห็นภาพชัดขึ้นแล้วเนี่ยคำถามสำคัญเลยคือ แล้วเราจะรับมือยังไงดีคะ หรือจะป้องกันตัวเองยังไงดี
ครับ จุดเริ่มต้นสำคัญเลยที่ข้อมูลหลาย ๆ แหล่งชี้ตรงกันนะครับ คือการพัฒนาสิ่งที่เราเรียกว่า ความฉลาดทางอารมณ์ หรือ อี คิว
อี คิว ความฉลาดทางอารมณ์
ครับ ควบคู่ไปกับการฝึกการตระหนักรู้ในตนเองที่เราพูดถึงไปตอนต้น
แล้ว อี คิว นี่มันคืออะไรให้ชัดๆอีกทีได้ไหมคะ
คือ อี คิว เนี่ยมันไม่ใช่แค่รู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรนะครับ แต่คือความสามารถในการแยกแยะด้วยว่าไอ้ความรู้สึกนั้นๆน่ะมันมาจากไหน
อ๋อ แยกแยะที่มา
ใช่ครับ มาจากสถานการณ์จริง ๆ หรือมาจากความคิดความคาดหวังของเราเอง พอเรารู้ทัน เราก็จะจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น ตอบสนองอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่อารมณ์พาไป
ฟังดูดีจังค่ะ แล้วก็ต้องฝึกเรื่อง empathy ด้วยใช่ไหมคะ ความเห็นอกเห็นใจ
สำคัญมากครับ Empathy คือการพยายามเข้าใจมุมมองคนอื่น เข้าใจที่มาของความรู้สึกหรือพฤติกรรมของเขา โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับเขานะครับ
ค่ะ แค่พยายามเข้าใจ
ใช่ครับ ซึ่งมันช่วยลดความขัดแย้งได้เยอะเลย
นอกจากนี้การหมั่นสังเกตตัวเองบ่อยๆ สังเกตความคิด อารมณ์ พฤติกรรม แล้วก็กล้ายอมรับผิดเมื่อทำพลาด อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะคะ
แน่นอนครับ แต่อีกกลยุทธ์หนึ่งที่ข้อมูลเน้นมาก ๆ เลย คือเรื่องการกำหนดขอบเขตหรือ boundaries เจนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัวนะ
ค่ะ
แต่มันคือการแสดงความเคารพตัวเอง ปกป้องพื้นที่ทางใจของเรากำหนดว่าเรายอมรับพฤติกรรมแบบไหนได้หรือไม่ได้ แล้วเราก็จะไม่ทำอะไรแบบนั้นกับคนอื่นด้วย
อ๋อ คือมันเป็นการเคารพทั้งตัวเองและคนอื่นไปพร้อมกัน
ถูกต้องครับ
แต่ในทางปฏิบัตินี้สิคะ โดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวบางทีมันก็ยากนะคะ ที่จะตั้งขอบเขต
ยากแน่นอนครับ อันนี้ยอมรับเลย
มีคำแนะนำไหมคะว่าจะทำยังไงดี
สิ่งสำคัญคือต้องกล้าสื่อสารครับ สื่อสารขอบเขตของเราออกไปอย่างชัดเจน แต่ก็ต้องสุภาพด้วยนะครับ ไม่ใช่การไปตำหนิเขา
ค่ะ
สื่อสารได้ดี
ใช่ค่ะ
เป็นการบอกความต้องการหรือความรู้สึกของเราเช่นเอ่อเราเข้าใจเจตนานะ แต่ว่าเรื่องนี้เราอาจจะไม่สะดวกใจที่จะอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องสื่อสารสม่ำเสมอด้วยครับ ไม่ใช่ครั้งเดียวจบ แล้วก็ต้องเคารพขอบเขตคนอื่นด้วยเหมือนกัน
แล้วถ้าเจอคนที่เขาเอ่อ toxic ใส่เราจริงๆล่ะคะ ถ้าสื่อสารแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น
ครับ ถ้ามันถึงจุดนั้นจริง ๆ แล้วเราหลีกเลี่ยงได้ การรักษาระยะห่างก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ
ถอยออกมาหน่อย
ใช่ครับ ควบคุมอารมณ์ตัวเองอย่าไปตอบโต้ด้วยพฤติกรรม toxic กลับไป มันจะยิ่งแย่ลง แล้วก็พยายามเลือกใช้เวลาอยู่กับคนที่เขาให้พลังบวกกับเรา สนับสนุนเราจริง ๆ ครับ
ฟังดูแล้วทั้งหมดนี้สรุปได้ว่ากุญแจสำคัญเลยก็คือการรู้เท่าทันตัวเอง รู้ทันพฤติกรรม toxic ทั้งที่อาจจะมาจากเราเองหรือมาจากคนอื่น
ครับผม
แล้วก็ต้องฝึกฝน อี คิว เพื่อให้เข้าใจจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น แล้วก็กล้าที่จะสร้างขอบเขตที่ชัดเจน เพื่อปกป้องใจเราแล้วก็เคารพคนอื่นด้วย
ใช่เลยครับ ครบถ้วนเลย
ดีจังเลยค่ะ วันนี้ได้แง่คิดเยอะเลย
ครับ ผมขออนุญาตทิ้งท้ายด้วยมุมมองชวนคิดนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
คือลองสังเกตดูไหมครับว่าในยุคสมัยเนี้ยที่เราถูกกระตุ้นให้เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา โดยเฉพาะจากโซเชียลมีเดียเนี่ย
ค่ะ จริงค่ะ
แรงกดดันทางสังคมพวกนี้ มันอาจจะเอ่อหล่อเลี้ยงวัฒนธรรมแห่งความ toxic ทั้งต่อตัวเอง แล้วก็ต่อคนอื่นโดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตหรือเปล่า
โห น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ เป็นคำถามที่อาจจะใหญ่กว่าแค่เรื่องของคนคนเดียว แต่เป็นเรื่องของสังคมที่เราอยู่ด้วย ว่ามันมีอิทธิพลกับเรายังไงบ้าง ก็ฝากไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อดูนะครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้สำหรับข้อมูลและมุมมองดีๆ ค่ะ
ยินดีครับ